พระอานนท์ก็ถามอีกพระเจ้าก็บอกอีกอย่างเงี้ยว่านั่นมันสาวกนะ แล้วจากนั้น พระอานนท์ก็ ถามครั้งที่สามแล้วก็เลยทูลขอพระศาสดาให้ทรง อธิบายในเรื่องนี้ พระเจ้าก็เลย อธิบายเรื่องโลกธาตุสามระดับ นะ อธิบายโลกธาตุสามระดับเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็บอกว่าพระองค์เนี่ยสามารถ เปล่งเสียง ไปได้ถึงในโลกธาตุเนี่ยระดับที่สามเนี่ย แล้วก็บอกว่าหรือเท่าที่จำนงหวัง ว่าหวังต้องการไปให้ไกลเท่าใดก็ได้ตามที่ปรารถนาเท่านั้น แล้วพระอานนท์ก็สงสัยว่าแล้วจะ ส่งเสียงไปได้อย่างไร พระเจ้าก็เลยอธิบายว่าท่านจะ เปล่งแสงโอภาสหรือรัศมีไปก่อนเนี่ย นะไปทางแสงก่อนแล้วก็พอสัตว์ เริ่มรู้ตัวแล้วก็ จะเปล่งเสียงตามไป